หก พาหิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระหิยะเถระ พระพาหิยะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก มีพระรัศมีมาก เป็นผู้เลิศในโลกทั้งสาม เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้าแต่พระมุนี เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญคุณของภิกษุ ผู้ตรัสรู้ได้เร็วพลัน ข้าพระองค์ได้ฟังแล้วมีจิตเบิกบาน จึงได้ทำสักการะพระผู้มีพระภาค ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้าแต่พระมุนี ข้าพระองค์ถวายทานตลอดเจ็ดวัน แด่พระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งพระสาวก ถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ปรารถนาตำแหน่งนั้นในกาลนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ข้าพเจ้าว่า จงดูพราหมณ์ที่หมอบอยู่แทบเท้าของเรานี้ ผู้มีโสมนัสเอิบอิ่มสมบูรณ์ เห็นประจักษ์ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มีร่างกายที่บุญกรรมสร้างสรรค์ให้คล้ายทองคำ ผุดผ่องผิวบาง ริมฝีปากแดงเหมือนผลตำลึงสุก มีฟันขาวคมเรียบเสมอ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ผู้มีกำลังคือคุณมาก มีลมชาติชูชัน และมีใจฟูขึ้น เป็นบ่อเกิดแห่งกระแสน้ำ คือคุณ มีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยปีติ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เขาปรารถนาตำแหน่งของภิกษุผู้ตรัสรู้เร็วพลัน ในอนาคตจะมีพระมหาวีระ พระนามว่าโคดม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เขาจักมีนามว่าพาหิยะ เป็นธรรมทายาท เป็นโอรสที่ทำเนรมิต จักเป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครั้งนั้นข้าพเจ้ายินดีแล้ว หมั่นกระทำสักการะแด่พระมหามุนีจนตลอดชีวิต จุติแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ ดุจไปยังที่อยู่ของตน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ข้าพเจ้าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ย่อมเป็นผู้มีความสุข เพราะอานุภาพแห่งกรรมนั้น ข้าพเจ้าเวียนว่ายตายเกิดจึงได้เสวยสมบัติ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมื่อสิ้นศาสนาของพระกัสสปะธีระเจ้า ข้าพเจ้าได้ขึ้นไปยังภูเขาศิลาล้วน บำเพ็ญเพียรตามคำสอนของพระชินสี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ มีปัญญา ทำตามคำสอนของพระชินสี ข้าพเจ้าห้าคนด้วยกันจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้ไปเกิดยังเทวโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้าพเจ้าชื่อพาหิยะ เกิดในพารุกัจฉนคร ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ภายหลังได้แล่นเรือไปในสาคร ซึ่ง ให้สำเร็จประโยชน์เพียงเล็กน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่นั้นเรือแล่นไปได้สองสามวัน ก็อับปางลง ครั้งนั้นข้าพเจ้าตกลงไปในสาคร ซึ่งเป็นที่อยู่แห่งมังกรที่ร้ายกาจน่าสะพรึงกลัว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครั้งนั้นข้าพเจ้าพยายามว่ายน้ำข้ามทะเลใหญ่ ไปถึงท่านประเสริฐผู้สุปารกะ ข้าพเจ้ามีคนรู้จักน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นุ่งผ้าเปลือกไม้เข้าไปยังบ้านเพื่อก้อนข้าว ครั้งนั้นหมู่ชนพากันยินดีกล่าวว่า ผู้นี้เป็นพระอรหันต์มาที่นี่แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พวกเราจะสักการะพระอรหันต์นี้ด้วยข้าวน้ำ ผ้าที่นอนเภสัชแล้วจะถึงความสุข หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ปัจจัยเป็นผู้ที่พวกเขาสักการะบูชาแล้ว จึงเกิดความดำริโดยไม่แยบคายขึ้นว่า เราเป็นพระอรหันต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลำดับนั้น บุพเทวดารู้วาระจิตของข้าพเจ้าจึงตักเตือนว่า ท่านไม่รู้ทางที่เป็นอุบาย จะเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไรเล่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งนั้นข้าพเจ้าถูกเทวดาตักเตือนแล้ว จึงเกิดความสลดใจ จึงสอบถามเทวดานั้นว่า พระอรหันต์ผู้ประเสริฐกว่านรชน ในโลกเหล่านี้คือใคร อยู่ที่ไหน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เทวดานั้นตอบว่า พระชินเจ้าผู้มีพระปัญญามาก ผู้ประเสริฐมีปัญญาเสมอด้วยแผ่นดิน พระองค์เป็นโอรสของเจ้าสักยะ เป็นพระอรหันต์ ไม่มีอาสวะ ทรงแสดงธรรมเพื่อบรรลุอรหัต อยู่ในพระราชมณเฑียรของพระเจ้าโกศลในกรุงสาวัตถี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ข้าพเจ้าได้ฟังคำของเทวดานั้นแล้ว เอิบอิ่มใจเหมือนกำพร้าได้ขุมทรัพย์ ยิ้มแย้มเบิกบานใจที่ได้พบพระอรหันต์ผู้ประเสริฐ น่าชมน่าพึงใจ ผู้มีพระญาณเป็นโคจรไม่มีที่สิ้นสุด สองร้อยครั้งนั้นข้าพเจ้าออกจากที่นั้นไปด้วยตั้งใจว่า เมื่อเราชนะกิเลสได้ จะได้เห็นพระพักตร์ ที่ปราศจากมลทินของพระศาสดาในกาลทุกเมื่อ ไปถึงแคว้นที่รื่นรมนั้นแล้วได้ถามพวกพราหมณ์ว่า พระศาสดาทำชาวโลกให้เพลิดเพลินประทับอยู่ณที่ไหน สองร้อยเอ็ด ครั้งนั้นพราหมณ์ทั้งหลายตอบว่าพระศาสดาผู้ที่มนุษย์และเทวดากราบไหว้ เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังเมือง ท่านผู้ขวนขวายจะเข้าเฝ้าพระมุนี จึงรีบกลับไปเฝ้ากราบพระองค์ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ สองร้อยสอง ลำดับนั้นข้าพเจ้าได้ไปยังกรุงสาวัตถี ที่อุดมสมบูรณ์โดยด่วน ได้เห็นพระองค์ผู้ไม่มักมาก และไม่ติดในรสอาหารกำลังเสด็จบิณฑบาต สองร้อยสาม ทรงบาทมีพระเนตรสำรวม ทรงยังอมตะธรรมให้โชติช่วงอยู่ในนครนี้ ประหนึ่งเป็นที่อยู่ของพระสิริ มีพระพักตร์โชติช่วงดังรัศมีดวงอาทิตย์ สองร้อยสี่ ครั้นพบพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้หมอบลงแล้วกราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดม ขอพระองค์โปรดเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ ผู้วิบัติในทางที่น่ารังเกียจด้วยเถิด สองร้อยห้า พระมุนีผู้ประเสริฐได้ตรัสว่า เรากำลังเที่ยวบิณฑบาตเพื่อประโยชน์แก่การช่วยสัตว์ให้ข้ามพ้น เวลานี้ไม่ใช่เวลาแสดงธรรมแก่ท่าน สองร้อยหก ครั้งนั้นข้าพเจ้ามีความปรารถนาแรงกล้าในธรรม ได้ทูลอ้อนวอนพระพุทธเจ้าบ่อยๆ พระองค์แสดงธรรมอันเป็นสุญญตบทที่ลึกซึ้งแก่ข้าพเจ้า สองร้อยเจ็ด ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ก็บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นอาสวะ โอข้าพเจ้าเป็นผู้ที่พระศาสดาทรงอนุเคราะห์แล้ว เป็นผู้มีอายุสิ้นแล้ว สองร้อยแปด กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ สองร้อยเก้า การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สองร้อยสิบ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล สองร้อยสิบเอ็ด พระพาหิยะทารุจิริยะเถระ ถูกแม่โคตัวที่ถูกผีสิงไม่เห็นตัวขวิดให้ล้มลงที่กองขยะ ได้กล่าวพยากรณ์ด้วยประการดังนี้ สองร้อยสิบสอง พระเถระผู้มีปัญญามาก เป็นนักปราชญ์ครั้นกล่าวบุพจริตของตนแล้ว ปรินิพพานในกรุงสาวัตถีที่อุดมสมบูรณ์ สองร้อยสิบสาม พระฤาษีผู้ประเสริฐเสด็จออกจากนคร ทอดพระเนตรเห็นพระพาหิยะทารุจิริยะผู้นุ่งผ้าเปลือกไม้ เป็นนักปราชญ์ซึ่งมีความเร่าร้อนอันลอยได้แล้ว สองร้อยสิบสี่ ล้มลงที่ภูมิภาคดุจคันเสาธงใหญ่ลมพัดให้ล้มลง หมดอายุกิเลสเหือดแห้งทำกิจในศาสนาของพระชินเจ้า สองร้อยสิบห้า ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสเรียกสาวกทั้งหลาย ผู้ยินดีในศาสนามาสั่งว่า เธอทั้งหลายจงช่วยกันยกร่าง ของเพื่อนพรหมจารีแล้วนำไปเผาเสียเถิด สองร้อยสิบหก การสร้างสถูปบูชาเขาเป็นคนมีปรีชามากนิพพานแล้ว สาวกผู้ทำตามคำของเรา เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายที่ตรัสรู้เร็วพลัน สองร้อยสิบเจ็ด คาถาที่มีประโยชน์คาถาเดียว ที่คนฟังแล้วสงบ ระงับได้ ย่อมดีกว่าคาถาที่ไร้ประโยชน์พันคาถา สองร้อยสิบแปด ดินน้ำลมไฟไม่ตั้งอยู่ในนิพพานใด ในพระนิพพานนั้น ดาวฤกษ์ที่สุกสกาวและส่องแสงไปไม่ถึง ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงไปไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ดวงจันทร์ก็ส่องแสงไปไม่ถึง ความมืดก็ไม่มีอันหนึ่งเมื่อใดพราหมณ์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะเป็นผู้สงบ รู้จริงด้วยตนเองแล้ว สองร้อยยี่สิบ เมื่อนั้นเขาย่อมพ้นจากรูปภพอรูปภพสุขและทุกข์ พระโลกนาถผู้เป็นมุนีเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ด้วยประการฉนี้ ได้ทราบว่าท่านพระพาหิยะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ พาหิยะเถราประธานที่หกจบ